สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 14 ตอนเย็นนะคะ 14 ธันวาคม 2567 แม่ทานข้าวมื้อเย็นนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลูกหลวง ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภนะคะ แม่กินข้าวกับ ทอดมันไข่เจียว กุนเชียงแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม <laughs> มีไข่เจียวนะคะ อาจิ้ว <laughs> ไข่เจียว แล้วก็ ทอดมันไก่ทอด น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีกุนเชียง <laughs> แอบอยู่ในนี้ กินไหมล่ะ
อืม
สวัสดีค่ะแม่อิ่มแล้ว <laughs> แม่กินอิ่มแล้ว <laughs> เราชิมน้ำพริกหนุ่มดีกว่า <laughs> อืม <laughs> แม่โรยน้ำปลาร้าด้วย <laughs> อยู่ตรงนี้จิ้มโดนพอดี <laughs> แม่เอาน้ำปลาร้าใส่น้ำพริกหนุ่ม <laughs> แม่ไม่ได้คนเหมือนไปจ้ำจ้ำโดนพอดี
อืม อืม
เดี๋ยวรอบดึกแม่จะกินอีกปะ กินขนมไหมสาคู ไม่กินนะ
อิ่มแล้ว
จ้ะ เราไปล้างมือเหรอ
อืม
แม่อิ่มแล้วเดี๋ยวแม่ไปล้างมือนะคะ <laughs> แม่ไปล้างมือนะคะ แล้วนั่งต่อ <laughs> เก้าอี้ดนตรี <laughs> เก้าอี้ดนตรี นี่แม่อยู่นู่นล้างมือ แม่ล้างมืออยู่ <laughs> ข้าวเหนียว แม่ล้างมือ <laughs> กินน้ำ เดินไปนู้นเหรอ แม่เดินไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวรถไปให้ เดี๋ยวรถไปให้ กินต่อ ไปนู่นเลยเหรอ ไปห้องเหรอ มันปิดไฟนะเมื่อกี้ แม่เข้าห้องไปแล้วเรากินต่อ <laughs> กินข้าวต่อแม่ อืม ไข่เจียว ไข่เจียว ทอดมัน <laughs> ไก่ทอด สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นค่ะ <laughs> ทานข้าวเย็นนะคะ ข้าวเหนียว แม่ทานข้าวอิ่มแล้วเข้าห้องไปแล้ว <laughs> มีน้ำพริกหนุ่ม <laughs> แม่เขาไม่ได้คลุก ช้อน อุ้ย ร่วง เอาช้อน น้ำพริกหนุ่ม ฝนตกข้างนอกฝนตก อากาศเย็น สงสัยจะเป็นฝนหลงฤดู <laughs> ฝนตกตั้งแต่กลางวันแล้ว ไข่เจียวเค็ม คนเจียวใส่น้ำปลาเยอะไปหน่อย <laughs> ไก่ทอด จิ้มน้ำพริก <laughs> น้ำพริกเผ็ดนิดหน่อย ข้าวเหนียว จิ้มน้ำพริก สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เราไปล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ สวัสดีค่ะ <laughs> อุ๊ย เดี๋ยวเก็บกับข้าวก่อน <laughs> เก็บกับข้าว เดี๋ยวไปดูแม่กันนะ ปิดพัดลมก่อน เดี๋ยวไปดูแม่กันในห้องนะคะ แม่อยู่ในห้อง <laughs> ไปดูแม่กัน อุ้ย พวกกระดิ่ง ดูแม่กันนะ แม่อยู่ในห้อง แม่พักผ่อนอยู่ในห้องกินข้าวอิ่มแล้ว
กลับมาตามกันต่อนะคะ จากการสัมมนาของพรรคเพื่อไทยที่หัวหินค่ะ มาดูอีกคนหนึ่งนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
แม่อยู่นี
จากที่คุณทักษิณเนี่ยพูดบนเวทีนะคะ
่
ว่ามีคนที่หนีประชุมครม.ด้วย เรื่องนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ข้าวแล้วกินข้าวอิ่มแล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนต้รีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ว
ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
แม่กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ
ผมไม่ทราบว่าคุณทักษิณต้องการเตือนหรือไม่เพราะว่าคุณทักษิณไม่ได้มีบทบาทแล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อุ้ยใครเอ่ย คุณพัฒนีเอ้ยคุณอะไรอ่ะ
แต่ว่าเป็นความเห็นของผู้อาวุโสทางการเมืองค่ะ ส่วนคุณทักษิณเนี่ยพูดหมายถึงใคร
สวัสดีค่ะ
จะหมายถึงคุณอนุทินหรือไม่นั้น คุณภูมิธรรมบอกสื่อว่าก็ต้องไปถามคุณทักษิณละค่ะ
อุ้ยปกเด่ง
ท่านไม่ได้ มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวข้องแต่ว่าท่านก็ พูดขึ้นมานะครับเราก็รับฟัง ว่าเป็นยังไงนะครับก็เป็นความเห็นของ
สวัสดีค่ะ คุณ
ผู้มีอาวุโสทางการเมืองหนึ่งและเห็นว่าวิธีการอย่างนี้เป็นเหมาะเป็นความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มาก็เป็นท่านก็เป็นหนึ่ง
พัทวิทย์ ขออภัยนะคะถ้าอ่านชื่อผิด <laughs> ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณมากค่ะ
ในบุคคลที่ติดตามการเมืองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับ อาจจะเป็นการ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่นะคะขอบคุณมากค่ะขอให้มีโชคมีลาภค่ะสวัสดีค่ะ
สิ่งที่ผู้ใหญ่สะท้อน ให้เราเห็นว่าการทำงานมันต้องไปด้วยการไปในทางแนวทางเดียวกัน นะครับ
ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ
สิ่งที่เป็น